แววเราแกงเราจะเป็นหมันนะเนี่ย
กับข้าวเยอะมาก ไม่น้อยห่ออะไรมาแกงสับปะรด
สับปะรด
แกงสับปะรดก็มา
เหนียวยายสำข้าวเหนียว
เนี่ยช้อนช้อนจ้าจ้าจ้า
จกจก
อ๋อช้อนเอาช้อนอะไรนี่เอา
สุดยอดวันนี้
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลยเอามาเปิด
งั้นเอา เห็นมันเหลือเห็นมันเหลือแล้ว
ฝรั่งมองเหลียวหลังเลย
เอาเพื่อนรอด
ฮัลโหลทุกคนแปลว่ามาแล้วมาได้กินข้าวเที่ยง
มาเด้อ
วันนี้กับข้าวเยอะมากวันนี้มีคนสวยมาตำส้มตำให้เรานะคะแม่ค้าส้มตำกิติมศักดิ์
นี่ดา
สาวอุดรสาวอุดรมาตำส้มตำให้เราวันนี้ อันนี้ปลาจูวันนี้มีปลาทู ทอดหมูทอดหมูสามชั้น
เอามาแต่ผลไม้เราเนี้ยเราอ่ะ
อันนี้ไงน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ เห็นไหม
อ่ะเล็กเล็กอ่ะ
น่ากินไหม เฮ้ยมองไม่เห็น อ่ะ นี่น้ำพริกกะปิ
เราไม่เอาข้าวเราออกเราข้าวเหนียว
โอเคเหรอ
กินข้าวเหนียว
เราเห็นติดข้าวเหนียว
อ๋อมีข้าวเหนียวดำด้วย
เอ๊ะหนีหนี
นี่
ปลาทูเหมือน
โอ้ยย่าน
ชะอมไข่ทอด
กันอ่ะ
ย่านย่านย่าน
อุ้ยข้าวเหนียวอันนี้นะกิน
นั่งนั่ง
โอ้เอาข้าวกล่ำ
อ่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคุณจานร้อนๆด้วย
มา ไม่บอก
ไหนดูสิ
นี่เราเอาผลไม้มาเนี่ยโอ้
มาด โอ้ยเห็ด
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีหางด้วย
ครบครบครบ
ข้าวเหนียวดำอุ้ยร้อนๆเลยอ่ะ
โอ้ยแกงเห็ด
โอ้ยหนึ่งแล้วก็มา
ป๊าด
แกงเห็ดแกงเห็ด
ข้าวเยอะมาก
ถ้วยถ้วยถ้วย
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ทำไมเป็นคนน่ารักอย่างนี้ดีแล้วไม่ต้องมาทำแล้วงานน่ะนะ
มาส่งกับข้าวทุกอาทิตย์ก็พอ
ตอนเที่ยงมาส่งกับข้าว
แพนด้าเป็นไงอะไร
แกงเห็ดแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
ส้มต
แกงเห็ดตำส้มน้ำลายไหล
ฝรั่งตื่นสัตว์เลยพวกนี้วะป้าส้มตำมาดูกล้องดูเลย
น้ำลายไหลน้ำลายไหล ค่ะค่ะค่ะ
สวรรค์ชัดๆ กลับสิ
ปลาแรกเตะดังตับโหลดเตะ
ไป
เอาเสือใส่
โอ้
โอ้จ้า
กับข้าว
ปลาทูจ้าปลาทูจ้า
เอาเสือใส่กับข้าวเอา
เอามือออกเอามือออก
เอาย่ายถ้วยถ้วยอ่ะถ้วยถ้วย
มา เด้อกินข้าว
ถ้วย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมแกงเห็ด
ไหวไหม
แกงเห็ดมาจากไหน
แกงเห็ดเห็ดแกงเองนี่แหละเอานี่
ไอเนี่ยเหรอเห็ดพึ่งไงเหรอ
หนึ่งเขาแล้วก็มาเลยเด้อเนี่ย
หวาน
หลายเห็ดอยู่
ป้าดแกงเห็ด
รุ่นแล้วรุ่นอีก
มาวะเนาะกูจะได้กินกูจะได้กินมาแตงโมเปล่าวะเนาะ
ขอ ซูมแกงเห็ดหน่อย โอ้โหแกงเห็ดพึ่ง
นี่สารพัดเห็ด แซ่บ
เห็ดรวม
อร่อย
กินแล้วนอนแองแรงเลยจี
ไหม
มาเด้อ
ข้าวนึ่งแล้วก็มา
ยายน้อยเหรอเหรอ
ร้อนร้อน
เก็บไว้กินแรงข้าวสวยน่ะ
อุ้ยมันเหนียวแล้วเว้ย
ยากเนาะ
เอาเนี่ยเอาตัวเนี้ย
เอา มา
ใบก็ไม่พูดละใบอยู่ตักสดรส
กินเป็นไหมเนี่ยไอ้ที่ข้าวเหนียวกับแกงเขากินไงวะ
กินทั้งใดก็ได้
ใส่ปากว่ะ
มาดูบรรยากาศ
ก็
แซ่บ
เอาไปไหนพูดอย่างไรก็ป้าจะได้ไม่ได้กินแล้วนะเนี่ย
บอกคือ
ตักใส่ปากเลยจี
เอาน้อยๆไหม
โอ้ยยังน้อย
น้อยๆไหม
อิ่มไปครึ่งทางอ่ะเด้อเนี่ย
อากาศดี เอาให้ซ้ำซักให้น้องเนี่ย
น้อยๆเอ้ย
เอาน้ำมานำ
อิ่มแล้วเด้อ
โอ้ยหอมห่วยหัวไปจะแสบแต่ตำ
โอ้ดูน้ำพริกกะปิน่ะ
ใช่ปะ
เป็นหมันเลยวันนี้
เอาเสียตนเนาะ
พอแล้วพอแล้วเอาไปให้ผู้อื่นเขากินน้ำ
กินที่บ้านจ้ะ
เนื้อตัวน้ำพริกกะปิเอ้ย
เขาหนึ่งเขาหนึ่งเขาแล้วก็มาไง
ป้าชื่อมาเลิศแท้
นี่สมกับปีกับปลาทูเนาะ
ห่อนๆเนาะ
โอ้ยประตูกูเนาะ
นางไม่ได้ทำงานนะสาวอุดร เมื่อก่อนนางทำงานที่นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้นางไม่ทำแล้วนางห่อข้าวมาฝาก ปานนั้นนี่เว้ยคนงานตัดอ้อยเว้ย
แม่จีไม่กินข้าวนี่เรียกแพนด้าทุกวัน
ปลาทูไผ่หน่อย
มามามา
แพนด้า
โอ้อร่อยส้มตำก็อร่อย
ส้มตำเผ็ดแซ่บ
ร้อย
อร่อยแล้วทำไงเนี่ยจะกินน่ะ
ข้าวเหนียวเนี่ยสีดำๆอร่อยข้าวเหนียวดำส้มตำอร่อย
ยังไม่ตักส้มตำ
แซ่
มาก
น้ำใครเนี่ย
บแซ่บ
น้ำหน่อยจ้ะ
เอาวางตรงนี้นะ
จ้า
ถ้าเก็บมาฝากจากเยอรมัน
ถ้าอมไข่ฉันเป็นหมัน
อยากมี
มันน้อยเลยเอาเป็นอย่างอื่นมาใส่
ไม่หมันเราจะกิน
ได้ได้ เอาข้าวเหนียว
ตัก
โอ้ข้าวเหนียว
ไหนเดี๋ยวจะกินหมูทอดเกี่ยววะ
โอ้ร้อนร้อนร้อนเลยเนาะ
อ๋อหมูทอดมา
ร้อนเลย
ข้าวเหนียวเนี่ยนะมากินกับอร่อยนะ
ร้อนมาเลยติดมือ
มาดูบรรยากาศ
ข้าวเหนียวนิ่มดีดี
มาดูซะเด้อใครจะมาอร่อยเท่าตรงนี้ไม่มีดอกเม็ดข้าว
เอาหมูทอดมึงอร่อยมากที่สุดในสามโลก
กินข้าวเหนียวก็อร่อยกินข้าวตำก็อร่อย
ใช่
ไม่ต้องกินหรอกเด้อให้ฉันกินนะเนี่ย
สงสัยแกงเราจะเป็นหมันนะเนี่ย
เอาแกะแล้วอย่าน้อยเยอะเกิน
แววเนี่ย แววเราแกงเราจะเป็นหมันนะเนี่ย
กับข้าวเยอะมาก ไม่น้อยห่ออะไรมาแกงสับปะรด
สับปะรด
แกงสับปะรดก็มา
เดี๋ยวจะตำข้าวเหนียว
เนี่ยช้อนช้อนจ้าจ้าจ้า
จกจก
อ๋อช้อนเอาช้อนอะไรนี่
สุดยอดวันนี้
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลยเอามาเปิด
เอางั้นเอา เห็นมันเหลือเห็นมันเหลือนี่
กินแล้ว
ฝรั่งมองเหลียวหลังเลย
กินแล้วเก็บเงินคนละร้อยกว่าอุโร
หาว่า
คุ้มเลยเนี่ย
หามา
กูได้เหรียญแก้นดอกกินแล้วกินแล้วต้องจ่ายเงิน
ฝรั่งมองเหลียวหลังเลย ฟ้าที่พวกนี้วะมันจะนอนนี่เหรอ
พี่เล็กพี่เล็กเล็กบอกแหมแค่ร้อยเดียวจิ๊บจิ๊บ
โอ้ยลาวโอ้ยลาว ลาวกินข้าวเหนียวก็ได้เห็นได้อยากร้อนๆเนาะ
300
เล็กบอก
เขาเอาส้มตำมาล่อ
ส้มตำมาล่อเที่ยงร้อยกว่าร้อยกว่าสิ
กินข้าวเสร็จแล้วจืดหน้าจืดวับเลยเนี่ย
อร่อย
ร้อยอะไรบ้าร้อยอะไร
ถ้าไปร้านไทยฝากซื้อด้วยนะ
ต้องเอามาผสมข้าวไหมเขาต้องผสมข้าวเหนียวธรรมดาเนาะงั้นมันดำเกินนะ
ต้องหาก็ เอาด้วยก็ เพราะว่าหนูไม่ได้ไปทุกอาทิตย์ไง
คืออะไร
มันแข็ง
คืออะไร
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวกำ
ข้าวกำ
อร่อยอ่ะ อ๋อฝากซื้อ
เจ๊น้อยแกว่ากล้องฉันดีขนาดไหนแกงามงามในกล้อง ไปดูเถอะ
หนูไม่ซื้อหรอกหนูหลอกยังไงเนาะ
งามแบบน้องซื้อนะ
พี่อ้อก็งามสาวอุดรสาวอุดรพาเพลินอันนี้สาวโคราช อันนี้เพชรบูรณ์อันนี้อะไรวะมหาสารคามอันนี้ชัยนาท
โคราชโคราช
อันนี้โคราช ชัยนาทนะไม่ใช่ชัยนาท
โอ้เขาบอกส้มตำอย่างแซ่บ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกใช่ไหม
เอออีนี่อ่ะ
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
โอ้แต่ว่าอย่างเผ็ดเด้อส้มตำเนี่ย
แซ่บไหม
ไม่เผ็ดพอดีอร่อย
อ๋อเผ็ดก็แซ่บเผ็ดมันก็ติด
ตำอร่อย
เนี่ย
แซ่บ
ว้า
อ้าว
ค่อยกินจะหมดช้อนแล้วเนี่ย
น้อยๆคอมาค่ะ
ห้ามกินช้อนเด้ จะทำ
เรานี่มันเรา กินเงินไม่เป็นเนี่ย
แพนด้าทำไมหันหลังให้กันล่ะแพนด้า
จำน้ำพริกไว้
กินมาแล้ว
สงสัยเอาออก
เนื้อทอดเนี่ยกรอบๆ
เนี่ยคงไม่มีใครกินลงมาเนี่ยปลาแห้งเนี่ย
เจ๋มันชอบไหมนะใหญ่
เอาไว้อาทิตย์หน้า
เอ๊ะ
อะไร
กินก็ส้มตำ
เนี่ยแกะแล้วเนี่ยของเรียบกิน
กับข้าวเพียบภาพอยู่
นี่นะน้ำพริกนะ
ขั้วทำน้ำพริกแล้วก็
เจ๊วันจันทร์กินได้อยู่เยอะแยะไม่ต้องห่วงหรอก
โทรศัพท์จ้ะโทรศัพท์
โทรศัพท์ใครวะ
กับยายน้อย
โอ้ยทำไมเสียงเหมือนกัน
บรรยากาศ เห็นไหมกับข้าว
หนูก็ตกใจ
เราเก็บ ข้าวเหนียวดำมันจะแช่ไว้
จ้า
มือหนึ่งก็ขึ้นนึง
ถ้าโทรศัพท์หนูขึ้นมีแต่ทางบ้านเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ผสมเนาะ
กินข้าว
ผสม ผมว่าผสมมันจะแข็งบนจะบ้าผสมนิดเดียวไม่ผสมเยอะ
ทำงาน
กินแล้วก็พากันตาปือ
หายัง
ตอนบ่าย เลิกค่ำไหมวันนี้
5 โมง
เดี๋ยวทำหลายเลย
ทำ
จ้า
ทุกวันนี้ก็ทำวันเว้นวันอยู่แล้ว รวย กลัวรวยไม่เล็ก
เดี๋ยววันจันทร์ก็มาทำแบบว่า
ยังไม่มีให้เก็บเงิน
โอ้ยังแบบ
จะช่วยเก็บจะช่วยเก็บ
จ้ะ
เดี๋ยวเราดูทนายเดี๋ยวได้พักผ่อนก่อน
เอาละสิ นั่งลงแล้ว
จ้าวันนี้อ้วนกว่าเมื่อวานนะ
อืม
อาทิตย์ต่อไปนู่น
ป้านั่นแหละ
แอบอ้วนตอนไหนเนี่ย
อาทิตย์หน้ามีผู้ชายคนไทยมา
ไป
ตัวพี่อ้อม
อ้อมอ้ออ้อ
อาทิตย์หน้าหนูจะเรียกผัวพี่อ้อมเพราะว่านายให้เรียกผู้ชาย
อืม
ถ้าเขามายก เข้ากันรู้เรื่องแห่งสนุกใส่ดิ
ไงอะ อ๋อเข้ามากินข้าวด้วย
เรียกหมดพันแล้วแหละชื่อนะ เกิมปะมานี่วะ
หาใส่กินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวห้ามงอนนะแล้วกูเรียกผู้ชายทั้งวันต่อ
มัน
นี่เอาปลาทูไหม
เลย เรียกผมละ
ปลาทูไหม
มาเอาแล้วนี่แกงเห็ด
บรรยากาศ
ชอบกันเห็น
ชอบกินแกงเห็ด
อืม
เราเนี่ยไหนอยากกินเนี่ย
มันมีเห็ดแล้วเดี๋ยวกูกลับไปกินข้าวบ้าน
โอ้เหรอ
ปลาทูตัวใหญ่ๆนะเนี่ย
ไม่ต้องเสียใจกินข้าวเถอะ
แล้วอันนี้ปลาทูใครเนี่ย
ปลาทูแพ
โอเคจ้าจ้า
แต่ว่าซื้อร้านไทยใช่ไหม
อันนี้ปลาทูจะ ทำเองนะเนี่ย
เราทำเองเหรอ
แต่หนูทำสูตรใหม่แล้วนะ ทำแบบว่า
อันนี้คือร้านมาวิน
วันนี้เปิดเสียงนะเนี่ยเปิดเสียงเอาไว้ไงไม่อยากไปโทร
นี่คือหน่อย
แพนด้า
นี่อร่อยแซ่บ
กินไม่ได้หรอ
จ้าคิดถึงอิกกี้ถ้าอิกกี้มานี่หูตัวหู
อร่อย มันกระสอดบ่ใหม่เนาะมันถอด ดูด้าไม่ลืมนะแม่แพนด้าแพนด้าอ๋อหมาอ๋อหมานะอ้อ
นะแพนด้า แพนด้า
แพนด้าแพน
ถ้ากี้มานะให้มันกินหน่อยดิ
ได้อยากกินข้าวเหนียว
ให้แพนด้าคนนี้หน่อย
อร่อยวันนี้เจริญอาหารมากทุกคน
กินข้าวแล้วมันไม่กิน
เนาะ
กินข้าวแล้วก็มา
ฟินคัก
โอ้ยมาเสือพวงมาเอาเลยอะขึ้น
ทำไม
แก้โรคมะเร็ง
ของดี
แถวแก้โรคมะเร็ง
ของดีก็นะ
อืม
จริง
รู้จักของดี
ของดีไม่ชอบ
มันเป็นยาได้เหรอ
นี่กินเห็ดอยู่
ยา
แพงกว่าทั้งปวงในหม้อนั้นน่ะ
อืม
มื้อนี้
หาแพ็คไปแพ็คมากินข้าวเหนียวกันม่วง
เนี่ยอยากกินส้มตำไม่กล้ากิน
บ่ายแล้วเนี่ย
อร่อยอร่อย
โอ้ไม่ค่อยดีกินเส้นหนึ่งได้ไหม
อะไร กินอะไร
คุกที่เอาเส้นคุก
เอาเส้นเดียวนะ
ทุกเส้น
ไอ้นั่นมันเดินรอกูนะ
อืม ไป
มันเดินวนไปวนมามันเอางาน
แล้วทำไมอยู่บ้านกินได้อะ
ร้อยบ่มีมันมีคนเอาหัวเนาะ เก็บไว้ เอาแค่พี่ถอย ทอดกรอบๆหน้านึกว่าเล็ก
อืม
หนูก็มีไว้15 หัว
เอาพี่นั่นมากลับมาจากเมืองไทยแล้วหนูนึกว่าแกมาด้วยวันนี้
ยัง
อร่อย
โอ้แต่นี่ยังทำงานคืออำเภอวันเว้นวันอยู่
น่ากินตรงตัวใหญ่ๆเนี่ย
มาเว้นด้วยกัน
อร่อย เนื้อมันเยอะเลย
ก็จะทำเองเหรอเนี่ย
นาวิน ร้านยาย่า
เอายาก
ร้านกอย่า
เขาชื่อเกย่าเขาไม่ได้ชื่อกอย่า
เก่งชื่อเขากันอ่ะ
ยาย่า ชื่อน่ะยาย่าจะเอิ้นกอย่า
ยายากับยายาเอาเสียงเขา ไอ้นี่อ่ะ ไอ้แฮปปี้เขาเรียกเขาไอ้คอฟฟี่
กาแฟ ฉันเอาหัวโจร
อะไร
แต่ต้องโยนใส่กระทะไหม
แคบหมู กินหมูทอดส้มตำมันอร่อยๆโอ้วันนี้กินข้าวได้เยอะเว้ยหลายปั้นเลยเดี๋ยวนี้
เอาเลยมียับมาเต็มติ๊บเลย หน่อยว่าเฮ็ดไม่ยังคักแท้หาคนหนึ่งมาสั่น ดูถูกเนาะ 5 คนกินเหมือน10 คน
อืม
โอ้ยมีแต่กระเพาะยุ่ง
ใส่ลงไปหายใส่ลงไปหาย
ยัดมุ่นยัดนอน
ว่าจะซื้อมาทำคือตัวทำมาแต่น้อยซื้อมาต้มน้ำตาล
เนี่ยเอาเส้นคลุกๆอะไรเนี่ย
แล้วเอากะทิราดไม่เคย
ก็คลุกไปเลยสิ
นึ่ง
เนาะ
แบบ
สงสารเส้น หัวมันแล้ว
โอ้กินแกงเห็ดอีหลีด้วยเนี่ยข้าวกินแต่เห็ดไหม
ทำไม
ข้าวกินแต่ตอนเห็ดนะ
เอาช่วงนี้เล็กกินผักนะจ๊ะ
อืม
เล็กอยากผอมใช่ไหม
เขาสาย อะไรนะ
เดี๋ยวนี้กินผักแล้วนะหมายถึง
มะนาวนะมะนาวนะ
เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย
แซวดงแซวเดอร์กิน
มะนาวอะไร
สายเจสาย
หมดนะทุกวันนะ
อะไรเนี่ยไหนนั่นเนี่ย
เจ
ใส่อะไร
เห็ด พึ่งป่ะ
อะไรบอกที่ฟังอยู่เจ๊
ฮะ
อะไรมะนาวแล้วก็หยุด
มะนาวน้ำร้อน
แค่นั้นใช่ปะ
สายเจสายเจปลอมๆเลยกินเบียร์ทุกวัน
พอบีบปุ๊บนะ
กากหมู
ต้องให้ท้องว่างกลางคืนก่อนนอน
ขอโทษนะ
อะไร
บีบปุ๊บ
ยังเหนียวเลย
แล้วใส่น้ำในน้ำร้อนอ่ะแล้วก็เอาเปลือกมะนาวโยนไว้ก่อนแล้วพอน้ำอุ่นแล้วกินเลย
ใช่ปะ
อะไร
ลดความอ้วน
มะนาวน้ำผึ้งอ่ะเหรอ
เนี่ยไม่น้ำผึ้งมะนาวล้วนๆกับน้ำร้อน
ใช่ปะ
กินเป็นลูกเลย
ของพวกนี้มันอยู่ที่ใจ
นั่งกัดกินกัดกิน
เยอะ
ไม่ต้องนี่หรอกเขียวถ้ามึงคิดว่ามึงจะลดอ่ะ
อย่าลดมาก
มึงก็ลดได้
รู้อะไร
มึงก็ลดเบียร์ก่อนอันดับแรก
เอ๊
เบียร์ใช่
เอาจริงๆกูไม่ได้บอกว่ากูอยากผอมนะ
เบียร์ เบียร์
<laughs> มึงอยากผอมมึงต้องลด
เบียร์ก็ดีเลย
ใช่
ทุกวันนี้หนูไม่ได้ดื่มแล้วเด้อ
อาบเอา
มันรู้แหละ ขนมหวานรสอดไม่ได้
ขนมหวานขนม
เออ
อดไม่ได้
หวานพี่ก็ไม่กาแฟอ่ะพี่สั่งใช่ปะยังไม่ได้
เบียร์นะ ก็ดีเลยเบียร์นี่แหละ
ของเขายังไม่มาของค่ะ
ไม่เก็บไปให้ไว้ให้แล้วนะ
เดี๋ยวเอาไปเททิ้ง
ไม่ทิ้ง
อุ๊ยไปแล้ว ทุกคน
เพราะว่ามันหลายวันแล้ว
เอาบรรยากาศมาให้ดู
มันไม่เสียหน่อยมันจะเสียได้ไงน้ำพริกกะปิ
ไปเลยเดี๋ยว
ท้องเสียเด้อ
เขียวบ๊ายบายกันแล้ว
ไม่มีเสีย
เดี๋ยวมันจะท้องเสียจะไปเสียดายเลยน้อย
ท้อง กะปิไม่เสียหรอก
มันไม่มีเสียเลยเนี่ยมันไม่ได้แตะเลยนะเนี่ยมันจะ
กะปิเยอะแยะ
ค่ะ
เสียได้ไงดูปลาล้วนๆเลยเนี่ย
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างเดียวนะคะมาดูบรรยากาศกับข่าวมากๆวันนี้
แล้วเจ็บคอนะไม่กล้ากินนะเอาไปกลัวเสียไง